วันนี้ มอเตอร์ สว่าน ตัวนี้มอเตอร์ไดกิน ตัวมอเตอร์นะ ใส่รถ7ตัน 5ตัน 7ตัน เจ้า10ตันก็ยังได้เลย ไดกิน มีห้องเกียร์ให้ ประมาณ3เกือบ3นิ้ว ตัวนี้มอเตอร์อีตัน แต่เบอร์ ไม่เห็นห้องเกียร์ใหญ่ นี่4นิ้ว โดยประมาณดูห้องเกียร์ ใหญ่ๆ เนี่ย10ตัน12ตันใส่ได้สบาย นี่ เทียบกับตัวเดิน7ตันดูแล้วกันตัวนี้ยังอยู่ ตัวเดิน7ตันขายเหมือนกัน